โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ใน YouTube ของ Rai Sport อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอ่ออธิบาย skill และ stat แล้วก็ของของผมนะครับผมนะแล้วก็มีคอมเมนต์ขอมานะครับผมนะก็เริ่ม <coughs> ก็ผมจะเกริ่นก่อนเลยแล้วกันครับผมการสายที่ผมเล่นเนี่ย ไม่ใช่ AGI วิทนะครับหรือไม่ใช่วิท attack อะไรนะครับผมเป็น vit luk เลยนะครับผมวิทตัน luck ตามนะครับแต่ว่าเราไม่ luck แต่ว่า luck luck มันเยอะกว่านะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวิท วิทตัน luck ตามเนาะ แล้วก็ของที่ผมใช้นะก็คือ ธนูครับผมธนูเนี่ยบวกเอ่อ ธนูอ่ะบวกบวกสิบหกนะครับ ธนูเลฟหกห้าบวกสิบหกนะครับแล้วก็ชุดอ่ะเลฟหกห้าบวกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็หมวกเลฟหกห้าบวกสิบเก้านะครับผมนะก็รวมรวมแล้วชาร้อยสามสิบสองของผมนะครับแต่ว่าร้อยยี่สิบหกนั่นแหละร้อยสามสิบสองก็อีมูมันก็วนพอดีนะครับผมเอ้ยใครทักมาวะ แล้วก็ สิ่งของต่อต่อไปก็คือธนูจุ๊บนะครับผมธนูจุ๊บเนี่ยอันนี้อันนี้ผมได้มารู้สึกว่าร้อยหนึ่งนะครับผมอันนี้ซื้อมาไม่แพงมากครับผมธนูจุ๊บเล็บเล็บแชมป์บวกสิบร้อยหนึ่งนะครับผมนะ <laughs> อะไรเข้ามาเบาๆครับผมแล้วก็ของชิ้นต่อไป ธนูอันนี้ก็คือเซตวิทของผมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับของผมยังสองเก้าเจ็ดศูนย์เองนะครับผมยังไม่สามพันเลยอุ๊ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
ว่าไง
คนเยอะมาก <laughs> ธนูของผมก็คือยัดสิบห้านะครับยัดสิบห้าแล้วก็ชุดอะเล็บแมลงยัดยี่สิบนะครับแล้วก็หมวกอะหมวกอันนี้หมวกอันนี้เน่านะครับผมเล็บ อาร์ พี บวกแต่ว่ามันแต่ว่ามันมันบวกบวกดีไงบวกสิบหกนะครับบวกสิบหกเลยนะผมผมก็ไม่เปลี่ยนแหละบวกสิบหกอยู่นะครับผม นะครับก็เลือกประมาณนี้ครับผมแล้วก็ไทม์เนี่ย ไทม์สองรูนะครับไทม์สองรูเดิมๆนะครับผมแล้วก็สายที่เล่นก็ vit luk นะครับไปไปเรื่อง skill เลยดีกว่าครับผม Blessing เนี่ยอัพเต็มอยู่แล้วนะครับ Attack สี่ Immu สี่แล้วก็ยิงไกลสี่ก็ stat plus สี่นะครับแล้วก็เนี่ย skill ก็ซับแบบนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ เดี๋ยวผมขอโอ้โหคนเยอะจัด ผมขอไปพื้นที่โล่งๆหน่อยดีกว่า โอเคผมก็สายสาย A ไอเนี่ยผมจะอัพ Quick Fire สามนะครับเพราะว่าก็ก็คือก็คือตามจริงนะคนส่วนมากจะเอาอันนี้แบบหนึ่ง สองนะครับเอา Quick Quick Fire หนึ่งก็หนึ่ง สองไม่ก็ Quick Fire หนึ่งก็ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับแต่ว่าที่ผมอัพสามอ่ะอันนี้แบบไม่มีใครอัพเลยนะอันนี้ผมชอบส่วนตัวแล้วก็เพราะว่าผมเอาเอาไว้แบบเล่นกับแมวได้กับกิ้งก่าได้นะครับแบบแมวเวลามันจะเกิดอะไรเราก่าดีก็ตรึดรัวๆเลยนะครับไม่ต้องตื่นกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ยากนิดนึงนะครับแล้วก็มันก็เล่นกับตัวอื่นได้อีกนะครับแบบ damage เขาน้อยอ่ะแบบเราก็รีบต่อนะครับอันนี้เป็นท่าปิดได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ดีนะสำหรับผมผมก็ได้ได้ใช้นะวันนึงก็ได้ใช้ครั้งสองครั้งก็ได้ใช้ไม่บ่อยนะครับต่อมาผมหายหายหายตัวเนี่ยก็คือก็อัพไปเลยนะครับหายตัวหมู่หายตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาช็อตหนึ่งครับผมแล้วก็ นีดไพซันครับผมนิด Needle Poison นะครับผมแต่ว่ามัน Needle Crystal ไม่ใช่เหรอว่าเวลามันพูด นั่นแหละครับผมไอ้มาช็อตเนี่ยตามจริงที่ผมไม่อัพสองอ่ะเพราะว่าอัพหนึ่งมันสิบหก damage ใช่ไหมอัพสองมันยี่สิบสี่ damage มันไม่ต่างอะไรกันเลยครับมันก็มันก็เหมือนกันอ่ะกระกระโดดขึ้นในรัศมีรอบถ้าว่าถ้าว่ามันกระโดดนานกว่าเดิมอ่ะผมผมก็ว่าไปอีกแต่ว่ามันกระโดดเท่าเดิมนะครับแค่เพิ่ม damage เองครับแล้วก็ skill ต่อมาครับผมเอ่อ Poison Arrow นะครับผมนะทำให้การโจมตีของกิ้งก่าปกติมีโอกาส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ติด poison หนึ่งครับผมนะครับผมก็คือยิงยิงธนูให้มีโอกาสติดนั่นเองแล้วก็อันนี้ก็คือต่อไปพิษครับผมยืดเวลาระยะที่ทำให้พิษของกิ้งก่าสามกาสามารถ stack ได้ถึง poison สี่ครับผมนะครับก็คือยิ่งยิ่ง poison ยิ่งมากเนี่ยมันจะพิษยิ่งแรงนะครับก็ skill ต่อไปครับผมทำให้การโจมตีปกติของของท่าชาร์จและการโจมตีความความเสียหายพิเศษเป้าหมายที่ติดพิษบวกสี่ damage นะครับผมแล้วก็ skill ต่อมาผม Poison Volley เนี่ย Poison Volley เนี่ยให้ใช้ Poison Volley กับเซตชาปั๊บแล้วก็ Poison Volley ก่อนแล้วก็ค่อยระเบิดพิษกับเซตชานะครับผมเพราะเราต้องใช้เซตชาเป็นประโยชน์นะครับสายนี้ต้องมีเซตชานะครับแล้วระเบิดพิษเนี่ยขั้นสองเนี่ยก็จะอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยเลยทีเดียวแต่ขั้นหนึ่งก็จะสี่ห้าสี่สามสี่ห้าร้อยประมาณนี้นะครับสาย B ต่อไปเลยครับผมเอ่อ Fatal Strike เนี่ยผมมองว่าพอเราเวลเยอะๆแล้วไม่เราไม่จำเป็นต้องใช้ใช้แล้วนะครับพอเรายิงแรงไปก็เท่านั้นนะผมว่ามันก็ยิงไม่ค่อยโดนอยู่แล้วมันต้องอาศัยวนซ้ายอ่ะผมก็เลยว่าเออไม่อัพดีกว่านะครับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็คิดคิด Critical Plus เนี่ยอัพไว้ครับผมเพราะว่าถึงแม้เราจะยิงเบาแต่ว่าให้มันมี Critical บ้างก็ดีนะครับวนซ้ายวนขวาเนี่ยก็ปกติเลยต้องอัพอยู่แล้วครับผม Blood Burn ต้องอัพครับผม Campfire Blood Burn เนาะไปผม skill สาย C เลยนะครับ skill สาย C อันนี้ก็คือเพิ่มความเร็วธนูของกา สิบเปอร์เซ็นต์ และ damage สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็หายตัวมันจะออกจาก map ครับผมก็คืออันนี้นะครับผมจะสอน trick นะครับผมเรากดไอ้ไอ้เนี่ยเวลาใบกะลาเว้ยถ้ามันจะล็อกตัวเราไม่ได้แล้วเราก็เนียนๆไว้นะครับนะครับผม trick ลับจับแพะครับ แล้วก็ skill ต่อมา Blue Eye Fight เพิ่ม damage ของ critical ขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ก็คือแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ Skinship นี่
ว่าไง
ทำให้กิ้งก่าหลุดจากสถานะผิดปกติทุกชนิดลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลให้ immune อีกระดับก็คือจะเป็นจาก immune จาก immune สี่ใช่ไหมเราจะเป็น immune ห้าผมแล้วก็มันมันก็จะนานขึ้นมันก็จะจะจะนานขึ้นขึ้นด้วยนะครับทำให้กิ้งก่าเออเนี่ยเพิ่มผมระดับ immune ก็มันเพิ่มเพิ่มอีกระดับก็คือมันก็จะนานขึ้นนะครับทำให้กิ้งแล้วก็มันสามารถหลุดพ้นจากสถานะต่างๆได้เช่นของของลิงของแกะนะครับของลิงของแกะแล้วก็ของตัวที่อ่าผิดปกติอะล็อกล็อกอะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มันสามารถหลุดจากสถานะแบบนี้ได้ด้วยสถานะในตัวแบบสมมุติหมาโพวุกมาใบใบสันตอกพื้นใส่เราอะไรเนี้ยมัน skill รัวๆไงแบบแมวปลาแมวปลาไพ่ใส่ใส่เราหรือแมวปลาอ่าแมวปลาเลือดไหลใส่เราครับผมแต่ว่าแป๊บนึงครับ แต่ แต่แต่แต่ว่าถ้าถ้าว่าเรากด skill เนี่ย เอ่อ immune มันก็จะ cooldown ด้วยนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็น skill เดียวกันนะครับผมนะครับ ก็คือกด skill ไหนอีก skill นึงก็จะ cool cooldown นะครับผม แล้วก็ skill ต่อมาครับผม double effect ครับผมเพิ่มโอกาสติดระยะเวลาของเอฟเฟกจากอุปกรณ์ขึ้นสองเท่าครับผมอันนี้ก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับผมค่าหากินเลยครับผมไม่อัพไม่ได้ครับผมแล้วก็ skill มาครับ skill จัดเด็ด เผ็ดจริงๆครับผม skill Dido Venom Fight ครับผมทำให้กิ้งก่าสามารถ stack ไปได้ถึงทำให้ถึง Poison หก และเพิ่มผลของ Piercing Venom อีกเท่าตัวก็คือพิษพิษยิ่งแรงมากๆเลยนะครับผมพิษยิ่งแรงก็ยิ่งขั้นยิ่งระเบิดแรงนะครับผมนะ Poison หกนะครับถ้าว่า เก็บไปถึง Poison หกแนะนำให้ระเบิดพิษเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ stat plus C เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยครับผม เราจะได้ทุกอย่างสิบ สิบครับผม VIT ได้มาร้อยหนึ่ง VIT ไม่สิบไปแหละมันก็เป็นร้อยหนึ่ง AGI สิบ Char สิบ Luk สิบโอ้โหมีประโยชน์มาก Attack สิบ Def สิบโอ้โหโดนใจมากนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวใน ในที่ผมจะให้ดูอ่ะผมจะให้ดูกิ้งก่าเล่นธนูไทม์พักแบบสักไฮไลท์เนาะแบบไม่กี่ไม่ไม่กี่ตาเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมว่าธธนูทรยศเป็นยังไงนะครับผมไปรับชมเลยดีกว่าไป let's go ว้าว เชียร์เฟสสี่ห้าด้วย ธนูไทม์มันต้องออกฤทธิ์แล้วว่ะวัยรุ่นโอ้โห ลิ้นอะไรน่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเขาเสกอะไรอ่ะ เขาเสกอะไรวะเฮ้ย เขาสารเสกเหรอ เฮ้ยมันติดโอ้โหแย่ละเขาติดว่ะ เฮ้ยแต่เขาเสกอะไรวะตอนแรกอ่ะเขาสารเสกเหรอ ชื่นใจหน่อยลูกพ่อ โอ้โอ้ริเชส ฉันนอนได้ให้ไง ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันหายตัวได้ ไม่ใช่มีช็อตนะเรียบร้อย โอเคจังหวะได้ได้ได้อยู่ เฮ้ยธนูทางผมไม่ติดเลย ติด เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลูกพ่อ ลูกพ่อ ช่วยด้วยติดหน่อยเถอะ สักนิดยังดีอะ ปัจจัยดาว โมโหละ ผมถามจริง โอ้โห ใจร้ายกันไปไหม เรียบร้อยฮะ ไม่ติดเลย โอเคครับผมเราเห็นธนูทรยศทรยศไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราเราไปเห็นธธนูที่กตัญญูกับเรามากนะครับผมไป <laughs> ครับผมโอ้โห ส่งซ่อม <laughs> ส่งเคมลาซานด่วน ส่งเคมลาซานด่วนวัยรุ่นแม่ง โมโหอ่ะ นี่ไงไม่ไม่พอเบิกไง โดดี อย่าอย่ามาติดอย่ามาติดแบบกวนตีนนะตอนนี้ เออไม่ต้องติดก่อนระยะเนี่ยไม่เป็นไรหรอก ไอ้หนุ่มธนูนี่แม่งมันติดบ่อยว่ะงุนงิด เอ้ามาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเออธนูทามวัดวัดกันไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งคนหนึงติดคนหนึงไม่ติด โดนดิ โดนเขามั่งดิ โอเค ชิบหายละคุณผู้ชมตานี้ผมเกมว่ะ สิบสามวิโอเคไม่เป็นไรชิวๆวัยรุ่นดูใบ โอ้ยมาดิว่าสิบสามวิ มาดิเต้า ชอบด้วยเนิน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 เนี่ย ลื่นลื่นลื่นไปสาวไม่ชอบ หยอกหยอกครับผมไป อ่าอ่าสอนอุ้ย นึกว่าโดนสอนสุลกาเออต้องห่างนี่ว่า จู่ๆมันก็หันมายิ้มตายไหมโอ้ riches bro oh my god โอ้โอ้ซ้ำรบ bro ไหวไหมโอ้โอ้โอ้ ตายซะ อย่าสรรหาติดนะ สามรอบติดอะครับธนูแบบรักผมแล้วใช่ไหม เออมาดิธนูของแท้อะมาดิ วัดหมอวัดหรออัดเลยไหมอัด เฮ้ยมาดิเฮ้ย อัดเลยวัดเลยใครดีกว่า นี่ไงเน้น damage ลงหัวไปดิ อัดอัดลูกผู้ชายไปเลยธนูใครดีกว่าแค่นั้น แค่นั้นเออชอบฟังไปลูกผู้ชายเนี่ย ชอบเลยแบบเนี้ย เออมาดิ เออมาดิต้องลูกผู้ชายแบบนี้ลูกผู้ชายแบบนี้ขอบคุณมากครับผม โอ้โหความเป็นลูกผู้ชายสูง อยากโดน reverse สามรอบใช่ไหม จัดให้ครับผม ก็วนขวาพร้อมกันเลยสิครับ เหลี่ยมเยอะนัก แดกมาดิโอ้โหติดเทแรกก็ติดแล้วน้องเบาไว้เปล่าน้อง วัดกันเลยเฮ้ยว้าว ผมห้ามโดน zero shot อะไม่งั้นผมแพ้เว้ย มันเสียเปรียบ ติดหน่อยลูกพ่อ โอ้โหไม่เอาทรงเลยว่ะ ตอนนี้เลยบอกมันเจ็ด ฮันแน่ไม่กดกับอุ้ย ยา ลูกพ่อติดติดติดได้พ่อหน่อยเถอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออเออวัดวัดเปล่าวัดเปล่า ไออา ไอชาย ล้มดิ ไอชายทำไมทำแบบเนี้ย เออมาดิเฮีย ว้าว ก่อนเอาก่อน <laughs> ไอชาย ธนูพี่มาของแท้ เธอมาทันเธอมาได้ทันเวลาพอดี โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะผมก็เป็นไงบ้างคุณผู้ชมกิ้งก่าสายธนูไทม์ลักเอจีเนี่ยมันลอยแรงแกงเลียงเอ้ยลักวิทดิ มันลอยแรงแกงเลียงไหมโอ้โหส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากเลยนะธนูไทม์เนี่ยเป็นความฝันวัยเด็กของผมเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะให้ดูไฮไลท์แบบเต็มๆนะครับไอ้นี่ก็คือครึ่งดอกครึ่งนะครับผมคลิปหน้าจะให้ดูไฮไลท์เต็มๆนะครับผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยก็ได้ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และโดยใจคุณยังกด subscribe E-sport ด้วยผมอยากให้ทำคลิปอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมค่อยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ฝันดีและดีฝันครับผมไปแล้วผมไปดูก็เจอกันนะครับไปรุ่นฝันดีครับผมเดี๋ยวทำคลิปอะไรคอมเมนต์บอกได้นะครับไปแล้ว
จะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ